สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องพูขันคนไกลบ้านอีกเช่นเคย มื้อนี้พูขันสินำเสนอเมนู ทอดปลาแห้งตำบักถั่วพี่น้อง ไปทอดปลานำกันเลยบาดนี้ มาทอดปลานำกันเลยบาดนี้พี่น้อง อ้าว ทอดลงเลย เอาพี่น้อง ปลาของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปตำบักถั่วนำกันเลยบาดนี้ สุกแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เหลืองแอมแต้มอยู่ ทอดปลาแห้งพี่น้อง เหลืองเป็นตาแซ่บบ่ มาพี่น้อง มาตำบักถั่วนำกันบาดนี้ หลังจากเฮาทอดปลาเรียบร้อยแล้ว ตำนำกันเลยพี่น้อง มาพี่น้อง ตำบักพริกแดงแล้ว เฮาก็สิเอาบักถั่วลงบาดนี้พี่น้อง ตำกันเลย กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง ภาพสิสั่นๆ ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง ถ่ายเอง บ่มีมือกล้อง ก็สิตำประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าพูขันบ่มักละเอียดปานใด ถ้าผู้ใดมักละเอียดก็ตำละเอียด แต่พูขันมักแบบเป็นโคโลเคเลพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ ตำได้ที่แล้ว บักถั่วได้ที่แล้ว เฮาก็สิเอาบักเขือเทศที่ว่าเฮาหั่นน่ะพี่น้อง เอาลงเลย ตามด้วยบักนาว กับแป้งนัวหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บเด้อพี่น้อง น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกนี่แหละพี่น้อง หรือว่าน้ำปลาร้านั่นเอง หน่อยหนึ่ง แล้วก็สิมายั่วกันเลยพี่น้อง ตำบักถั่วของเฮาเป็นตาแซ่บบ่ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มากินนำกันเด้อ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องพูขันคนไกลบ้านเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป พูขันก็จะไปเยี่ยมทุกๆบ้านเหมือนกันจ้า ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจตลอดมา ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งรวยๆ เฮงๆ ทุกคนเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง ทอดปลาตำบักถั่วของเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ หน้าตามันก็สิออกมาประมาณนี้แหละพี่น้อง ตำถั่วกินข้าวเที่ยงนำพูขันเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ก็เลยพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย